โหพี่เพิร์ด
ครับพอด
เห็นมะพร้าวแล้วพอร์ตอยากกินขนมเลยอะ
ไม่ซื้อสิครับมีเงินไหมอะครับ
เอาจริงจังเลยครับ
ครับ
ไม่มีตังค์ครับขอยืมตังค์หน่อย
ไม่มีได้ไงครับคุณแม่ให้แล้วครับ
ให้แล้วมันก็ใช่ครับแต่ก็หมดแล้วเหมือนกัน
ครับ หมดได้ไงครับพอด
เอ้า เห็นขนมบนโต๊ะนั่นไหมครับที่กล่องตรงนั้นน่ะ
ครับ
นั่นแหละครับ
เงินพออยู่ตรงนั้น
ทั้งหมดเลย
งั้นพอก็กินขนมในห่อนึงแทนแล้วกันนะครับพอด
ไม่ได้จิพี่เพิร์ดเพราะอยากกินของคาวอ่ะร่างกายต้องการของคาว
เป็นหมูดิบได้ไหมครับ
แต่ปกติถนัดเป็นไก่ดิบมากกว่านะครับผม
เป็นแบบมีขนนิดนึงสะบัดสะบัดอย่างนี้นะ
เฮ้ยไม่ใช่คาวแบบนั้นสิ
โอเคครับพอดก่อนจะคุยกันต่อนะครับว่าพี่เพิร์ทควรจะทำยังไงกับน้องพอสดีนะครับเดี๋ยวทักทายเพื่อนๆก่อนดีกว่าเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
Little Cook กุ๊กตัวน้อย ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
อ่ะตกลงจะเอายังไงครับน้องพอส
เอาอย่างนี้นะครับ พี่เพิร์ดมีตังค์ให้พอยืมไหม
มีครับ แต่ไม่ให้ครับเพราะของเก่าพอสยังไม่คืนเลยครับ
เอ้า ของเก่าส่วนของเก่าของใหม่ก็ส่วนของใหม่มันเอามาเทียบกันไม่ได้สิ
ก็คือของเก่ายังไม่ต้องคืนแต่ยืมของใหม่ก่อนได้เหรอครับ
ใช่
ได้เหรอครับ
รวมกันไม่ได้
จริงเหรอ
ใช่สิครับ
พี่เพิร์ทไม่ให้พอสยืมเงินครับแต่ว่าพี่เพิร์ทนะครับมีข้าวให้น้องพอสกินครับ
จริงไหมครับเมนูอะไรครับพี่เพิร์ด
เมนูของพวกเราในวันนี้นะครับก็คือเมนูข้าวหน้าปลาทูน่านั่นเองครับ
ก็ไม่ต้องรอเลยครับแปะตามมาตามมา
ไปเดี๋ยวครับ
ไปเลยสิ
อยู่กับพวกเรานะครับในช่วง
ห้องครัวตัวน้อยครับ
ห้องครัวตัวน้อยครับแล้ววันนี้นะครับเชฟที่อยู่กับพวกเราก็คือเชฟเอนั่นเองครับสวัสดีคร
เย้
ครับสวัสดีคัรับสวัสดี
บ
สวัสดีครับ
ครับ
น้องพอรู้ไหมครับเราจะมาทำเมนูอะไรกัน
ยังไม่รู้เลยครับ
เมนูของพวกเราในวันนี้นะครับคือเมนูข้าวหน้าปลาทูน่าครับ
พร้อมนะครับพี่เพิร์ดมาเริ่มทำกันเลยครับ
เดี๋ยวครับว่าใจเย็นครับก่อนจะเริ่มทำนะครับเราต้องไปดูวัตถุดิบกันก่อนสิครับ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบสำหรับเมนูนี้พร้อมๆกันเลยครับไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปดูวัตถุดิบกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเราเริ่มขั้นตอนได้เลยครับเชฟเอ
ครับ
ครับผมโอเคคราวนี้เราจะเป็นข้าวหน้าปลาทูน่า
ครับ
นะครับเราจะต้องมีปลาทูน่ากระป๋อง
อือฮึครับ
เป็นปลาทูน่ากระป๋องที่แช่ในน้ำแร่
ในน้ำเกลือไม่ได้เหรอครับ
น้ำเกลือจะเค็ม
อ๋อครับ
เราไม่ต้องการเค็มเยอะเอาแช่ในน้ำแร่นะ
ฮะ
มันมีน้ำมันด้วย
อืม
เราไม่เอา
อืม
ไม่เอาน้ำมันด้วย
ครับ
อ๋อคือเอาเนื้อปลา
ครับ
น้ำแร่อย่างเดียวน้ำแร่อย่างเดียวเลยครับโอเคมันจะรสชาติจืด
เปล่าๆเลย ครับผม
ครับ
ครับ
ๆครับ มาได้ละ เดี๋ยวเราจะต้องใส่เครื่องมือก่อน เริ่มตรวจกันเลยนะครับ
โอเคครับ
ครับผม ผมรู้สึกปวดหัวมากเลยครับหมอช่วยตรวจให้หน่อยผม
<laughs> เหรอ โอเค หันหลัง
หันหลังด้วยผมปวดหัว
<laughs> โอเคครับ
อ่า เราต้องขยำบี้เขาให้เป็นเศษๆ
ดีเลยเอ๊ะใครจะช่วยเรามั่ง
ครับ
พอได้ครับผม
เลยงั้นจัดการครับ
ใส่ถุงมือแป๊บนึงปึ๊บ
โอ้โห
โอ้โหเร็วมาก
จะหลังแล้ว
โอเคครับ
เลย ช่วยกัน ขยำเลยครับ
ขยำเองครับผม
ขยำได้เลย
อืม
ขยำเสร็จเสย
เสยเสยโอ้โห
ใส่ผมแล้วผม
เสยปลา
<laughs> ครับ
อันนี้คืออะไรครับเชฟ
ขยำไปอันนี้เป็นมายองเนสครับ
ครับ
เราใส่เพื่อให้เกิดเขาเรียกอะไรกลมกล่อมขึ้นมานิดนึง
ให้เขามีรสชาติมากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่มันจะไม่แห้งเกิน อ่ะ ลองคลุกไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
ไม่ใช่เอียงตัวครับเพราะเอียง
<laughs> ครับจะเริ่มเข้าที่เข้าทางหน่อย
ครับ
ไม่แห้งเกินนะครับ
ครับ
โอเคครับ จากนั้น เราจะใส่
เราจะขยำให้เขาละเอียดเลยหรือเปล่าครับ
ไข่กุ้ง ครับไม่ต้องบีบถึงขนาดแบบเละนะ
อ๋อ ครับ
ครับเราแค่คลุกให้ทุกอย่างเข้ากัน
ครับ
โอเค ดูแล้วมันจะแห้งกันหน่อย
ครับ
ครับ
ใส่มายองเนสเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ
อุ้ย
ครับผม
<laughs> โอเค โอเค ช่วงเอาคืน
เชฟไม่ชอบผมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ต้องแกล้งกันด้วย
<laughs> โอเคครับ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้เกลือ
เกลือ
โอเค
ครับผมเกลือต้องใส่ไงครับผม สุดยอด
<laughs>
ใช่ไหมใช่ไหมโอเคครับ
ชอบที่เชฟเล่นด้วย
ขออนุญาตชิมก่อน
ได้เลยครับ
ดูดิว่าเค็มพอยัง โอเค
อ่า
เป๊ะ
โอเคครับ
โอเคครับจากนั้น ผมจะเตรียมอันนี้ไว้
อันนี้คือ
ต้นหอม
ต้นหอมครับ
ครับเดี๋ยวจะเตรียมตัวนี้ไว้แล้วก็เพื่อที่จะ ก่อนทานเราต้องโรยต้นหอม
ครับ
ครับหลังจากที่เราหั่นต้นหอมเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้หอมซอยเอาไว้นะครับ
ครับ อืม
เก็บไป จากนั้นเรามาที่สาหร่าย
ครับ
ครับ
เอาละ เราก็จะหั่นเอาไว้ให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยเพื่อที่จะเอาไว้ทานร่วม
ตอนนี้พี่ก็หั่นสาหร่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเชฟนี่แบบนี้เลย
ครับ
โอเคครับแล้วเราจะทำอะไรต่อครับทุกขั้นตอนต่อไป
แค่ละ ก็เดี๋ยวเราจะเอาข้าวใส่ถ้วยนะครับแล้วเริ่มเอาของทุกอย่างแต่งบนถ้วยแล้วเริ่มทาน
ครับ เตรียมตัวทำให้เป็นข้าวหน้าปลาทูน่ากันเนาะโอเคครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราคงต้องพักการทำอาหารไว้สักครู่หนึ่งก่อนครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องสาวคนสวยของเพิร์ทรอพวกเราทุกคนอยู่แล้วครับในช่วง
ใช่ครับ อือฮึ
Little News
Little News
ช่วง Little News
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Little News กับน้องเบลกัญญาณัทค่ะ ถ้าพูดถึงอาหารเพื่อคนรักสุขภาพ หลายๆ คนคงนึกถึงอาหารชีวจิตขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะคะ เอ แล้วอาหารชีวจิตนี้คืออะไร วันนี้ Little News มีคำตอบค่ะ อาหารชีวจิต คืออาหารที่มาจากธรรมชาติ โดยไม่ผ่านการปรุงแต่งหรือปรุงแต่งน้อยที่สุด ที่สำคัญต้องเป็นอาหารที่ปลอดจากสารพิษ และสารเคมีต่างๆ หากเป็นธัญพืชก็จะไม่ผ่านการขัดสี เพื่อให้อาหารคงคุณค่าที่ดีที่สุดแก่ร่างกาย อาหารชีวจิตที่เราคุ้นเคยกันดี ยกตัวอย่างเช่น ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ พืชผักผลไม้แบบออร์แกนิก เมล็ดธัญพืช และถั่วต่างๆ เป็นต้น สำหรับประโยชน์ของการรับประทานอาหารชีวจิตก็มีมากมาย เช่น ขจัดสารเคมี หรือสารพิษอันตรายต่างๆ ออกจากร่างกาย ทำให้เซลล์ร่างกายแข็งแรง ผิวพรรณสดใส ลำไส้และกระเพาะทำงานได้ดีขึ้น เพื่อนๆ คนไหนอยากหันมาดูแลสุขภาพ ก็ลองหาอาหารชีวจิตมาทานกันดูได้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมทานอาหารให้ครบ5หมู่ด้วย สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของช่วง Little News แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กลับมาพบกับพวกเรานะครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยในช่วงที่ 2 ครับและตอนนี้นะครับพวกเราก็พร้อมที่จะทำข้าวหน้าทูน่าแล้วครับ
ห้องครัวตัวน้อยในช่วงที่ 2 ครับ
โอเค
งั้นเริ่มเลยครับเชฟ
ครับโอเคครับวันนี้เราก็แบ่งชามเดี๋ยวต้องการผู้ช่วยนะครับ
ครับ
ล้วงข้าวมาพอสมควรวางไว้ในชามนะครับอ่ะแบ่งกัน
พอสมควรคือแค่ไหนครับ
ลองดูครับ ล้วนๆล้วนๆนะฮะ
ร่วนๆคือไงครับผมต้องเอาลงก่อน
ดึงข้าวเป็นแบบซุยๆแล้วก็เอามาวางไว้เวลา
อุ้ยร้อนจัง
เราทานมันจะได้ไม่แข็ง
ร้อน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 
ก้อน โอเคครับ
นี่พูดจริงพูดเล่นวะเนี่ย
ร้อนอุ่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 น
วางสวยๆวางสวยๆเอามาอีกครับเอามาอีก
ร่วนร่วน อุ้ยร้อนอ่ะ
ร้อนร้อนร้อนโอเค
โอเค โอเค
เอาละ
ครับ
ได้ละหนึ่งคน
ครับผม
เอาฝั่งนี้มั่งครับฝั่งนี้มั่ง
โอ้โหร้อนมากเลยครับผม
ยังเอาบนบนเอาบนบน
โอ้ยร้อนร้อน
ครับ
อุ่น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 
อือหือ อ่ะมาวางไว้ตรงนี้ใกล้ๆหน่อยจะได้ไม่ร้อน ชึบใช่เลยเอาอีกครับเอาอีก
เอาร่วนๆ
ครับล้วนๆ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ยร้อนละ
มันร้อนร้อนใช่
<laughs> โอเคครับอันนี้เอาพอละเราใช้แค่นี้พอเอาถุงมือออกเลยก็ได้ครับ
ครับ
ครับผม
หรือว่ายังไม่ต้องออกก็ได้มาเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเอาเหรอโอเคไม่เป็นไร
ผมถอดออกไปแล้วครับเชฟ
ครับอันนี้ เราก็ทำแบบนี้นะเดี๋ยวดูนะ
ครับ
เราก็หยิบมาวางไว้หนึ่งอัน มา
น่ากินจังเลยอ่ะ
พอสมควรนะครับลองดู อ่ะฮะ มาวางไว้ตรงกลางแล้วบี้ๆออกไป อย่ากดอย่ากดมากอย่ากดมากให้สวยๆหน่อย โอเค เอาละ อือฮึ นะโอเคได้ละครับ
ครับ
จากนั้นเราก็จะเอาต้นหอม
ครับ
โรยต้นหอมซะ
อ๋อ
โรยคราวนี้ต้นหอมเยอะๆมันจะหอม
ครับ อ
เวลาเราทานมันจะหอม
ืมครับ
สมชื่อต้นหอมไง
ใช่
ครับผม
จากนั้นก็อันนี้ โรยอีกทีครับ
ครับ
อ๋อ
ทำเลย
สาหร่าย
ช่วยกันช่วยกัน
ครับผม
โรยสาหร่าย มีอันนี้ เป็น ทามังโงะ
ไข่
ครับ
นี่ใช่ไหมครับสงบ
โอเค ครับ
ครับผม ขำอะไรนะครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งเมนูแล้วนะครับสำหรับเมนูของพวกเรานะครับเดี๋ยวพอให้ทุกคนดูชัดๆดีกว่านะครับว่าน่าทานขนาดไหนนี่เลย
ครับนี
นี่เลย
่
เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูนะครับน้องมอส
เมนูข้าวหน้าปลาทูน่าครับผม
ใช่ครับพอส
เหมาะกับคนที่กำลังหิวโหยอย่างพอสมากๆครับผมกิน
อย่าพูดเลยครับพอสใจเย็นดิครับเดี๋ยวได้ทานแน่นอนนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟเอมากๆเลยนะครับที่มาสอนเราทำเมนูน่าทานแบบนี้นะครับขอบคุณคร
ครับคัรับยินดี
บ
ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
และสำหรับตอนนี้นะครับความรู้รอบครัวดีๆก็รอเราทุกคนอยู่แล้วนะครับในช่วง
Cooking Tips แม่น่ากินจริงเลยนะขอกินสักหนึ่ง
ช่วง Cooking Tips โอ้ยร้อนจังเลยนะวันเนี้ยโอ้ยพอเล่นแป๊บเดียวเหงื่อออกเต็มเสื้อเลยเนี่ยงั้นเรากลับบ้านไปอาบน้ำกันดีกว่าร้อนจนจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ยแต่พออยากกินอะไรเย็นๆอย่างน้ำแข็งใสก่อนนะพี่เพิร์ดงั้นไปทำกินกันที่บ้านดีกว่าคุณแม่ก็เพิ่งซื้อเครื่องทำน้ำแข็งใสมานะพี่จำได้อ๋อจริงเหรองั้นรีบไปกันเลย คุณแม่ครับเครื่องทำน้ำแข็งใสอยู่ไหนครับอยู่ในครัวน่ะลองไปหาดูสิ ครับ พอชเดี๋ยวพี่ไปหาเครื่องทำน้ำแข็งใสนะพอชก็ไปดูว่าในตู้เย็นน่ะว่ายังมีน้ำแข็งพอที่จะทำได้ไหม
ได้เลยครับ น้ำแข็งเต็มเลยอ่ะนี่อะไรอ่ะ เอาอันนี้ไปใส่ในน้ำแข็งใสด้วยดีกว่า พี่เพิร์ดพอเจอนี่ด้วยล่ะ
โอ้โหดีเลยงั้นพอชเอามันไปต้มนะเดี๋ยวพี่จะไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะ
โอเค
เป็นยังไงบ้างล่ะ
โอ้ยใกล้สุกแล้วมั้ง
โอ้ยกว่าจะได้กินพี่หายอยากพอดี
รอหน่อยสิพี่เพิร์ดเขาว่ากันว่าของอร่อยมันก็ต้องรอนานๆนะ
อร่อยขนาดไหนแต่ถ้ารอนานเกินไปพี่ก็ไม่เอาหรอกนะทำอะไรกันอยู่นะเด็กๆกำลังรอกินถั่วแดงอยู่นะคะไหนละจ๊ะ
นี่ไงครับรอนานจนพี่เพิร์ดบ่นแล้ว
ก็มันนานจริงๆนี่นะเอาละเอาละแม่จะบอกเคล็ดลับให้ฟังนะก่อนต้มให้นำถั่วแดงไปล้างผ่านน้ำแล้วนำมาต้มจากนั้นใช้ช้อนทานข้าวประมาณ 3-4 คันใส่ลงไปเพราะช้อนจะนำความร้อนและทำให้ถั่วแดงสุกเร็วขึ้นนะจ๊ะ
จำไว้เลยนะพี่เพิร์ด
พอสนั่นแหละควรจะจำมากกว่าเพราะพอสเป็นคนต้มถั่วแดงนี่นา
ก็นั่นแหละ
<laughs> เคล็ดลับดีๆแบบนี้เด็กๆอย่าลืมนำไปใช้กันนะจ๊ะ
แม่พี่เบิร์ดครับ
ครับพอ
พอท้องอิ่มนี่ทุกอย่างก็ดูสวยงามหมดเลยครับเนี่ย
ใช่แล้วครับไปถึงแม้แต่ใบตองก็ยังดูสวยเลยใช่ไหมครับพอ
ใช่ครับ
สวยงามมากเลยนะครับ
ยอด
เพราะฉะนั้นนะครับจำไว้เลยครับเพราะว่าวันหลังพอได้เงินจากคุณแม่มานะครับเหลือเงินไว้กินข้าวด้วยนะครับเดี๋ยวซื้อของเล่นหมด
ได้ครับผม ว่าอะไรพี่เบิร์ดเห็นของเล่นตรงนั้นไหม
เอ๊ะ
ฮะ
จะซื้อแล้วครับ
ไม่ซื้อครับผมบอกแค่ดูเฉยว่าเห็นหรือเปล่า
อ๋อแล้วถ้ามีเงิน
ซื้อสิครับ
ได้ไงนะครับน้องพอสต้องเก็บเงินไปซื้อข้าวด้วยสิครับ
เอ้าแต่ถ้ามีเงินก็ต้องซื้อสิครับ
ก็แล้วแต่น้องพอสแล้วกันนะครับเดี๋ยวบอกลาเพื่อนก่อนครับน้องพอส สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของพวกเรา2คนแล้วนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้ด้วยนะครับสำหรับสวนสามพรานจังหวัดนครปฐมที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำในวันนี้นะครับหมดเวลาของพวกเรา2คนแล้วกลับมาเจอกับพวกเรา2คนได้ใหม่ในรายการ
Little Cook กุ๊กตัวน้อย
รายการทำอาหาร
ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
ตามเวลาและช่องทางการออกอากาศที่ขึ้นทางด้านล่างของพวกเรา2คนเลยครับสำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ๊ย
เป็นไรครับ
มันทิ่มนิ้วครับผม
ทิ่มนิ้วครับ
ทิ่มนิ้ว
อยู่กับพวกเรานะครับในช่วง
โอ้เยี่ยมเลย
มองสิมอง